สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาบ่อพันขัน มาไหว้หลวงปู่ผานภูวงศ์พอดีนะครับ ผ่านมาทางลัดนะครับ จากบ้านเด่นลาดมาบ่อพันขัน พอดีเจอต้นเล็บแมวนะครับ เป็นพุ่มนะครับ ลูกสุกนะครับ ช่วงนี้จะออกนะครับ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ ดกมากเลยนะครับ ครับ ครับ อยู่ป่านะครับ ทางลัดมาจากบ้านเด่นลาดมาบ่อพันขันนะครับ จะมาไหว้หลวงปู่ผานภูวงศ์นะครับ หลวงปู่ผานภูวงศ์ก็มีประวัติครับ ช้านานมาครับ สมัยคนแปดศอก สมัยเครื่องปั้นดินเผานะครับ ยุคหลายพันปีครับ หลายพันปีนะ ประมาณ 2,000 ปี 1,000 2,000 ปีนะครับ ขับผ่านมาต้นเจอพุ่มนะครับ เล็บแมวนะครับ น่าจะมีอยู่ภาคอีสาน ภาคอื่นไม่น่าจะมีนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีภาคอื่นก็ลองโพสต์มาดูนะครับ ครับ ผมถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นต้นเล็บแมว ดกมากครับ ดกมากนะครับ ครับ ดูสวยงามดีนะครับ กินได้นะครับ เล็บแมวกินได้นะครับ ครับ เป็นหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ หวานเปรี้ยวๆ สำหรับต้นเล็บแมวนะครับ ครับ เป็นป่านิดนึงนะครับ แถวนี้เป็นป่า ป่าละเมาะนะครับ ครับ ทั้งต้นนะครับ ดกมากเลยครับ แต่อยู่ไกลสักหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านผมว่าไม่เหลือนะครับ พอดีอยู่ไกลหมู่บ้านสักหน่อยนะครับ ก็เหลือเยอะเหมือนกัน กำลังสุกเลยนะครับ ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ เล็บแมวชอบเกิดฤดูนี้นะครับ สุกฤดูนี้นะครับ ครับ ต้นเล็บแมวครับ เป็นป่า นี่ครับ ผมจะเดินทางไปไหว้หลวงปู่ผานภูวงศ์นะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ขอพร ผมมาขอพรจากท่านก็ประสบความสำเร็จดีนะครับ วันนี้ผมเป็นวันพระก็อยากมากราบไหว้ขอพรท่านนะครับ ครับ นี่คือต้นเล็บแมวอยู่ภาคอีสานครับ ตรงนี้อยู่ที่ระหว่างบ้านเด่นลาดมาบ่อพันขันนะครับ บ่อพันขัน มันจะนะครับ บ่อพันขันอยู่ก็อยู่อำเภอสุวรรณภูมิกับหนองฮีนะครับ แต่ว่าหลวงปู่หรือว่าที่ตั้งหลวงปู่ผานภูวงศ์นี้จะขึ้นกับอำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ มาถ่ายต้นเล็บแมวก่อนนะครับ อีกสักครู่นะครับ ผมจะไปไหว้หลวงปู่ผานภูวงศ์นะครับ ครับ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ